I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
มาจาก สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชม พอดี ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยตื่นกัน ที่นี่ไร่ย่าแย้มนะครับเขื่อนศรีนครินทร์ คนเยอะมาก เมื่อวานวันพฤหัสนะตกใจเลยเต็มไปหมดเลยคน คือเต็นท์ เยอะมากอ่ะไอ้นี่เต็นท์ผมครับ เต็นท์ผม ไปนู่นนะ ดูสิ เยอะผิดคาดมากเมื่อวานนะถ้ามาสายอีกหน่อยไม่มีที่หรอก ยาวไปนู่นนะเต็มหมดเลย ไร่ย่าแย้มเพิ่งเปิดใหม่นะครับผมเคยมา เมื่อก่อนช่วงก่อนโควิดที่ว่าเขาเปิดใหม่ๆแล้วก็ปิดไปหลายปี แล้วก็เพิ่งมาเปิดใหม่เนี่ยมีโอกาสได้มา ถนนก็ ลาด เทคอนกรีตเป็นช่วงๆดีเยอะเดี๋ยวมีรีวิวให้ดู ทางเข้าทั้งหมดเลยครับ มาได้ครับรถทุกชนิด พอดีคุยเสียงดังมากไม่ได้เขายังไม่ตื่นกันอีกหลายเต็นท์ เขามีบ้านพักด้วยนะครับเป็นกระท่อมไม่ใช่บ้านพัก เนี่ยเป็นกระท่อม ราคาไม่กี่ร้อยบาท หนาวมากครับอากาศหนาว วันนี้เป็นวัน ศุกร์ที่15 ธันวาคม 66 นะครับ คือเมฆมันปกคลุมมันดูดิเมฆ เลยวิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เมฆปกคลุมหมดเลย เมฆเคลื่อนมาดูดิก้อนเบ้อเร่อเลย งงมากมาได้ไงไม่รู้ อยู่ใกล้ห้องน้ำที่นี่ห้องน้ำก็มี3จุดนะครับ ห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดห้องน้ำสะอาดมากก็มีคนทำความสะอาดอยู่ตลอดอ่ะ แต่คนก็เข้าห้องน้ำอยู่ตอนนี้ช่วงเช้าๆคงไปถ่ายไม่ได้ นี่เต็นท์ใหม่ผมนะครับนี่คือเป็นการขึ้นบ้านใหม่ นี่ สวยมากเลย มีช่องระบายอากาศทุกทิศเลยครับ สวยแล้วที่สำคัญเต็นท์กลางอัตโนมัติครับ นี่ ฝั่งนี้ก็เปิดได้เป็นประตูเปิดได้ด้วยฝั่งนี้ ประตูสองฝั่ง สวยครับ เป็นโครงอลูมิเนียมด้วยอลูมิเนียม อย่างดีแล้วก็ มันออโต้ ชอบตรงที่กลางออโต้เนี่ยแล้วหลังก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ขนาด2 เมตร 10 คูณ2 เมตร 40สวยมากสวยมากถูกใจมาก เมื่อคืนก่อนนอนในรถ คืนนี้เลยมานอนเต็นท์เมื่อคืนก่อนที่อยู่29แคมป์ นอนในรถคืนนี้เลยมานอนเต็นท์ ข้างในจริงๆก็กว้างอยู่นะนอนได้4 คน 4 คนอ่ะถ้านอน แนวขวางอ่ะนอน4 คนได้สบายเลย อุปกรณ์จัดเต็ม เหมือนเดิม ที่นี่ค่ากางเต็นท์คนละ150 บาท แต่ถ้าใช้ไฟเขาก็เพิ่มอีกเต็นท์ละ50 บาท ก็ถือว่าราคาโอเคมาตรฐานอยู่ ก็ไม่มีอะไรมากเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยรีวิวไปแล้วครับร้านนี้ ก็ค่อยดูรูป สวยๆแล้วกันนะครับ ใต้คลิป นี่คือทางไปไร่ย่าแย้มนะครับ ทางเดียวกับทางไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น นี่ครับข้างหน้าเนี่ยเลี้ยวขวาแล้วครับเนี่ย สังเกตไอ้หลังคาสีน้ำเงินซ้ายมือร้านของชำนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายทาง โอ้โห ทำไมจอดขวางตรงนี้เนี่ย โอ้ ทางตรงเมื่อกี้มัน เสี่ยงไม่กล้าไปถอยหลังมาจอดขวางอยู่ได้กันนี้ โอ้ย มาจอดขวางอยู่เมื่อกี้ ทางไม่ดี นี่ครับทางเข้าไร่ย่าแย้ม เมื่อกี้ทางก็พอเลยน้ำตกเอราวัณมาก็ขึ้นตลอดเลยนะ ขึ้นอย่างเดียวไต่ขึ้นที่สูงอย่างเดียวเลย รถต้องเช็คระบบความร้อนดีๆ ของผมผ่านมาได้สบาย นี่ทางเข้านะปัจจุบันนะครับ วันนี้ วัน พฤหัสที่ 14 นะครับ ธันวาคม 2566 ซ้ายมือไร่ย่าแย้มไร่ลักฟ้า ทางก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ต้องขับช้าๆ ระมัดระวัง ผมเคยมาตอนเปิดใหม่ๆ ทางแย่กว่านี้อีก แต่ตอนนี้เขาเนี่ยเขาลาดยาเอ้ยไม่ใช่เขาลาดคอนกรีตก็เทคอนกรีต ตรงทางขึ้นลงที่มันยากๆอ่ะก็เทคอนกรีตถือว่าดีมากแล้ว หน้าฝนก็พอถูไถมาได้ แต่บางจุดมันมีน้ำขังอยู่หน้าฝนผมนี่มาตอนนี้คือถนนแห้งหมดแล้วนะคิดว่าข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวก็รู้ นี่ทางตรงนี้ปกติจะโหดมากเนี่ยเห็นไหมเขา เทคอนกรีตแบบสบายเลย สบาย ต้องบีบแตรไว้ก่อน นี่ทางขึ้นตรงนี้ก็โหด แต่ตอนนี้ก็เทคอนกรีตสบายแล้ว ต้องบีบแตรกันไว้ก่อน เพราะมันสูงชันมองไม่เห็น ไร่ย่าแย้มใกล้ถึงแล้ว นี่เพิ่งลาดใหม่นะเนี่ยโอ้ นี่ยังใหม่ๆอยู่เลยเพิ่งลาดมา ต้องบีบแตรกันไว้ก่อนถนนมันแคบ เนี่ยมันวิ่งได้เลนเดียวนะเนี่ย ต้องระมัดระวังนี่ไม่ละเนี่ย ระมัดระวัง โอ้โห แคบมากถนน ต้องระมัดระวัง เย่ก็ออกกันไปเยอะแล้ว ต้องบีบแตรไว้ มองไม่เห็น เห็นไหมโอ้ยแซงกันไม่ได้เลยนะตรงเนี้ย โอ้ถือว่าดีขึ้นเยอะถนนนะ ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ นี่โอ้ย ต้องระวังระวังโอ้ย ระวังโอ้ย นี่ รีวิวทางเข้าให้เต็มๆเลยไม่ตัดเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้แหละโอ้ยตอนหน้าฝนเห็นคนอื่นก็มากัน แต่ตอนนี้สบายแล้ว สบาย <laughs> สบายโอ้โห แต่ต้องระมัดระวังนะครับ รถผมช่วงล่างมันที่ลิงสบาย โอ้ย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  มาแล้ว เสียวเสียวตกคู เสียวตกคู อ้อ ถ่ายให้ไม่ตัดเลยนะครับทางเข้ากรุงไทย ไร่ย่าแย้มตรงไปโอ้ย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 ต้องระวังต้องระวัง เย้ โอ้รู้สึกว่าจะมี มองไม่ไปไม่ค่อยเห็นเลยอะ เหมือนว่ามันมีอะไรหมอกปกคลุม ไม่รู้ว่ามีที่ร่มไม้ว่างบ้างไหมเนี่ย ต้องการที่ร่ม เอ๊ ต้องการที่ร่มมีไหมเนี่ย โอ้ยก็มากันจองกันหมดแล้วอะ แค่นี้ก่อนนะครับติดต่อก็